أمروها كما جاءت بلا كيف แล้วก็ในสายรายงานหนึ่งของท่านอิหม่ามดารุนกุตนีท่านเป็นผู้ที่วิพากษ์ผู้รายงานว่าคนนี้เนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่ถึงขนาดนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านความรู้ของพวกเขาท่านได้กล่าวว่าอัมดีฮาบิลาไกฟจงปล่อยวางจงผ่านหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคุณลักษณะของอัลลอฮ์โดยไม่ต้องอะไรตั้งสมมุติฐานว่าอย่างไรให้ยืนยันแค่เพียงความหมายตามหลักภาษาอาหรับไม่ต้องถามว่าแล้วคุณลักษณะความหมายของอัลลอฮ์นี่อย่างไรความรู้ของอัลลอฮ์อย่างไรอัลลอฮ์ลงมาอย่างไรอัลลอฮ์ทรงสถิตอยู่เหนือบัลลังก์อย่างไรคำว่าอย่างไรอัลลอฮ์ไม่ได้บอกด้วยเหตุนี้บรรดานักวิชาการซาลาฟรุ่นแรกๆไม่ว่าดารุนกุตนีอิหม่ามอันเอาซาอีบรรดานักวิชาการเหล่านี้มีจุดยืนเดียวกันท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็มีจุดยืนเดียวกันกับบรรดานักวิชาการต่างๆเพราะบรรดานักวิชาการเหล่านี้เนี่ยคือบรรดานักวิชาการรุ่นหลังที่ได้รับความรู้จากท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัสอยู่ในหนังสือในเรื่องของอัสซิฟาตหน้าที่44